ลับหลัง ข้อนี้ยากไหม ยากทำไมยากอะ เวลาประชุมกันเนี่ยถามกันพูดกันคุยกันมีอะไรพูดมาบอกกันไม่มี พวกเรารักกันจะตายทำไมต้องมีด้วยล่ะ ตอนประชุมพูดให้ตายก็ไม่บอกพอปิดประชุมปั๊บต่างคนต่างแยกย้ายห้องน้ำด้วยความเคารพตามไปฟังในห้องน้ำครับต่อมตอแหลจะแตกพวกมึงว่ามะมึงเห็นไหมอย่างกูไหมแต่นิสัย เวลาเจอเป็นตบปากแตกเลยนะ เพราะข้อมูลลับหลังในห้องน้ำเป็นปัญหาซ้ำซากที่เกิดขึ้นเพราะชนเจริญแล้วมีอะไรเขาจะพูดกันซึ่งหน้าไม่นินทาลับหลังอุจารพูดตรงๆบอกซึ่งๆหน้ามันเจ็บใช่เจ็บแต่จบหลายเรื่องจะเป็นวาระยังไม่จบเพราะอะไรครับ ไม่อยากเจ็บไม่พร้อมจะเจ็บเจ็บเถอะจะได้จบเขาจะไปกันต่อ โอเคป่ะอูจารจารย์พูดจานไม่คิดอยากเชิญจารย์นั่งสังเกตการสักวันในปัญหาเดิมเลวร้ายมากค่ะเจ็บแม่งไม่จบด้วยค่ะนึกว่าจะจบเลยยอมเจ็บแต่เสือกไม่จบค่ะเจ็บแบบไม่จบอะค่ะ อีอยากรู้ความจริงถามกูจังเลยถามกูจังบอกเถอะพี่ไม่เคยพี่ว่าพี่ไม่โกรธพี่อยากรู้ความจริงใครเป็นต้นเหตุสองปีผ่านไปเดินสวนทางไม่ทักกูสักคำไม่น่าเลยกูนั้นหากินเสือกหาเรื่อง เนอะ สองพูดกันมากขึ้นฟังกันมากขึ้นเราก็จะเข้าใจกันมากขึ้นแต่ว่าเกมนี้ให้เวลาน้อยเกินไปครับสี่นาทีเมื่อให้เวลาน้อยทำไมครับเราไม่เข้าใจกันโอเคป่ะจากนี้ไปต้องพูดให้มากขึ้นและฟังให้มากขึ้นใช้กฎพาเรโต้ครับแปดสิบ ยี่สิบประสิทธิภาพการสื่อสารคือให้พูดยี่สิบแล้วฟังแปดสิบเพราะการฟังทำให้เกิดความเข้าใจไม่ใช่การพูด พูดให้ตายก็โง่เท่าเดิมเพราะพูดสิ่งที่รู้แล้วพูดไปเพื่อบางคนทำไมครับเวลาประชุมพูดแปดสิบฟังแค่ยี่สิบบางที่ประชุมวิกฤตครับพูด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเปิดหน้าต่างใบไม้ไหวพูดเป็นวันพูดเพื่อ เยอะ สาม พูดตรงแต่ยังคงสุภาพไอ้ที่พูดตรงเขาไม่โกรธไอ้ที่ตรงเพราะอะไรครับบวกอารมณ์บวกความรู้สึกไงพูดจาหยาบคายเยาะเย้ย ถักถางเขาเนี่ยเขาโกรธตรงนั้นเขาไม่ได้โกรธที่เราพูดตรงโอเคไหมเพราะความจริงเป็นสิ่งไม่ตายที่เขาโกรธเขาเกลียดเราเพราะอะไรครับเราอารมณ์ไงพูดตรงได้ครับแต่ต้องสุภาพขอโทษเถอะครับไม่ทราบว่าใช้อวัยวะส่วนไหนของร่างกายคิดครับบวกสี่ แต่เนี้ยเขาไม่โกรธเพราะมันสุภาพไงโอเคบวกสี่ก็ใช่ไม่ว่ากันเป็นความคิดที่ไม่เลวมากแปลว่ายังเลวอยู่แต่ไม่มากเขาก็ไม่โกรธเพราะเราสุภาพ สี่ที่นี่การถกเถียงไม่ใช่การทะเลาะแต่เพื่อการหาข้อสรุปบางคนแบบเลี่ยงไม่อยากพูดไม่อยากเสนอที่ประชุมไม่อยากทะเลาะกับใครเขาไม่ทะเลาะการถกเถียงการหาข้อสรุปเขาไม่ใช่การทะเลาะเข้าใจใหม่ซะด้วยการถกเถียงที่นี่ไม่ใช่การทะเลาะครับแต่เพื่อการหาข้อสรุปเพราะถ้าเราไม่เถียงกันไม่ทะเลาะกัน มันไม่มีคำตอบมันหาฉันทามติไม่ได้เปลี่ยนความคิดใหม่นะ การถกเถียงไม่ใช่การทะเลาะแต่เพื่อการหาข้อสรุป ถ้าทุกคนปิดโอกาสหมดไม่อยากเถียงกับใครไม่อยากทะเลาะกับใครมันก็ไม่มีข้อมูลไงใครจะรู้ได้ไงตัวเองบวกสี่คืออะไรลบสิบหกคืออะไรเนาะ สี่เราสื่อสารกันอย่างถูกต้องและทันการปัญหาไม่เกิดครับถ้าความจริงมาคุยกันความจริงคือเฮ้ยพวกเราคิดดิตั้งสติดิมันเป็นไปได้ไงว่าแบงค์ยี่สิบปลอม ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอแบงค์ยี่สิบปลอมเพราะการปลอมแบงค์อะไรติดคุกเท่ากันนะมึงไอ้โจรกระจอกไอ้โจรเขมรไอ้โจรบ้านนอกปลอมแบงค์ยี่สิบมึงไม่เจาะเปิมแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันวะ ปลอมแบงค์ยี่สิบเพื่อติดคุกไม่คุ้มไง มันไม่น่าจะมีหรอกอาจารย์เขาหลอกพวกเราเนี่ยเป็นต้นเห็นไหมเอาสถิติมาคุยกันเอาความจริงมาคุยกันผมคิดว่ามึงไม่ต้องคิดมึงเอาข้อมูลมาดิถ้าเป็นผมผมจะได้ตบปากแตกมึงจะจะมันต้องเอาความจริงคุยกัน โอเคไหมคิดว่าน่าจะมันใช้ตัดสินในทีมไม่ได้ครับต้องใช้ Daily Report รายงานรายงานผลไปชาหาชาวไร่ต้องเขียนรายงานโอเคไหมหีบต้องเขียนรายงานผลิตก็ต้องเขียนรายงานเพราะการเขียนรายงานคือการมีข้อมูลที่ถูกต้องทันการครับ ดังนั้นอย่าเกลียดการเขียนรายงานครับเพราะถ้าไม่มีรายงานทำงานเหมือนคนตาบอดนะครับมันไม่รู้ข้อมูลไงไม่มีสถิติโอเคไหม เซ็ง ทำไมเซ็งล่ะ ต่อหน้าทำเป็นเข้าใจลับหลังไปไม่รู้อะไรกับกูนักหนา พวกมึงเยอะเพื่อนบอก เวลาไม่พูดก็มองว่ากูโง่เวลาตอบโต้หาว่ากูหัวแข็ง ใช่ไหมใครบางคนฝากข้อความนี้มา ใช่เพื่อนสะกิดนะหูน้ำเดินตอบตัวแตกเลยเนี่ยอาจารย์เหมือนนั่งอยู่ด้วยเหมือนใครเล่าให้ฟังว่า เอช อาร์ ต้องเล่าให้อาจารย์ฟังแน่เลย เออเป็นอย่างนี้นิสัยอะ เราต้องเป็นคนที่มีคุณค่าต่อทีมนะคนมีคุณค่าแปลว่าเวลามาแล้วเขาดีใจให้เพื่อนดีใจมึงมาด้วยเหรอวะไหนบอกมันไม่มาไง เวลามาแล้วเขาดีใจเวลาไปแล้วเขาคิดถึงเฮ้ยแต่มันมาได้แค่วันแรกนะเว้ยเดี๋ยวบ่ายมันจะกลับละคุณมันจะรีบกลับไปไหนวะคิดถึงตายเลยมีมึงสนุกคืนนี้งานเลี้ยงต้องสนุกแน่เห็นไหมนี่คือคนมีคุณค่าต่อทีมครับเวลามาแล้วเขาดีใจเวลาไปแล้วเขาคิดถึงอย่าเป็นคนไร้ค่าเวลามาแล้วเขากลุ้มใจ ไหนบอกมันไม่มาไงอีเนี่ยตัวป่วนเลยงานเลี้ยงคืนนี้แม่งเซ็งแน่ เมาแล้ววุ่นนี้พวกมึงเนี่ยเมาแล้ววุ่นวายเนี่ย แต่มันมาวันเดียวเว้ยมึงถามก่อนมันมาจริงไหมวันเดียวจริงเปล่าเวลามาแล้วเขากลุ้มใจเวลาไปแล้วเขาโล่งอก เนี่ยคนไร้ค่า เนอะทำตัวเองให้มีคุณค่าต่อทีมอย่าเป็นคนไร้ค่า เนอะจากนี้ไปความร่วมมือคืออะไรครับความร่วมมือคือจากนี้ไปถ้าคิดอะไรได้ให้ช่วยทีมคิดอย่านิ่งเพราะที่นี่ต้องการข้อมูลครับถ้าคิดได้ให้ช่วยคิดถ้าคิดไม่ได้ล่ะ ถ้าคิดไม่ได้ ถ้าคิดไม่ได้ ให้ช่วยเขาทำเก่งมากถ้าทำไม่ได้ ให้ความร่วมมือ ถ้าให้ความร่วมมือไม่ได้ล่ะ ให้กำลังใจเก่งมากใครบางคนกำลังใจเล็กกำลังใจแคบแคบกำลังใจบอดกำลังใจใครก็ให้ไม่ได้ เออใช่ให้หุบปากนั่งนิ่งๆมึงอย่าเยอะมึงอย่าเยอะอย่าสกัดกั้นและวิพากษ์วิจารณ์แบบไม่สร้างสรรค์ในสิ่งที่ตนไม่อยากทำและไม่รู้จริงเพราะที่นี่ต้องการความร่วมมือร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกันโอเคจริงๆแล้วเนี่ย มันจะมีเกมหนึ่งนะเกมที่ว่าด้วย ทีม T E A M ทีมเป็นค่ายองค์กรของน้ำตาล บุรีรัมย์เนอะเรื่องนี้น่าสนใจมากครับเพราะ มันเป็นกระดูกสันหลังขององค์กรครับไม่เรียนให้องค์กรเนี่ยไม่ได้ครับต้องสื่อสารฝังลึกไปในร่างกายของพนักงานทุกคนครับให้เขามีวัฒนธรรมในการทำงานเป็นทีม T E A M จำได้ปะนี่คือวัฒนธรรมองค์กรเราเนอะเนี่ยผมจึงแนะนำนะแนะนำไปบอกฝ่ายบริหารครับว่าในการสัมมนาครั้งต่อไปเนี่ยควรเรียนเลยค่ายงองค์กรสี่ตัวครับ T E A M แต่การสัมมนามันต้องต่อเนื่องอย่าเปลี่ยนวิทยากรบ่อยๆไม่ดีเชื่อผมครับไม่ได้เปลี่ยนทุกปีครับวิทยากรเนี่ยบางคนบอกอาจารย์เขาต้องเปลี่ยนวิทยากรทุกปีเพื่อไม่ให้มันซ้ำเดี๋ยวใช้อาจารย์คนเดิมมันจะซ้ำนั่นเข้าใจผิดครับยิ่งเปลี่ยนอาจารย์ใหม่ยิ่งซ้ำทำไมอ่ะเพราะอาจารย์คนใหม่เขาไม่รู้คนเก่าเล่นเกมอะไรไปแล้วเล่นเกมอะไรบ้างสอนอะไรไปบ้างเขาไม่รู้ไงถ้าคุณใช้อาจารย์คนเดิมเขาจะเก็บข้อมูลเกมนี้เล่นแล้ววิชาที่สอนแล้วมันจะไม่ซ้ำปีหน้าใช้อาจารย์คนเดิมโอเค เพื่อนสมาชิกครับด้วยจรรยาบรรณข้อที่หนึ่งของ